เยอะนะ
โอ้โหออก มาแล้
ครับคราวนี้พอฟังการประกันชีวิตเสร็จเรือก็ปล่อยมาครับในการพบกันแล้วมหาสารคามยุทธการนาวาพระเชียงใหม่และก็สุรนารีครับหมอสุรนารีกับหมอมหาสารคามอยู่คนละฝั่งกันแต่ว่าเชียงใหม่เชียงใหม่กับยุทธการนั้นอยู่ใกล้กันใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างเปิดเรือสิบใบพายครับสิบใบพายประเภทประเภทไม่ต้องจำกัดกันแล้ว
ว เอาละเว้ยเที่ยวนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแต่ว่าคลื่นลมก็เริ่มแรงลงมาแต่ว่าตอนนี้เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายเอาไว้ดูที่ว่าจะทำอะไรได้เพราะต่างคนต่างใส่เรียกว่าหมูคุกหมูเรียกว่าเป็นมวยถูกคู่หมูถูกเขียงเมียถูกถุงที่นอนหมอนถูกผ้าห่มแล้วเว้ยเที่ยวนี้เพราะว่าใครดีใครอยู่ใครซ้อมมาดีก็เข้าไปสู่รอบต่อไปแน่นอน
เอาละไว้สองลำสองลูกนั้นจะเป็นใครจะเป็นใครเพราะว่ามีเก้าอี้ว่างแค่สองลูกเท่านั้นดูซิว่าจะเป็นใครเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของยุทธการนาวาไว้เรียกว่านักรบชั้นดีจากกองทัพเรือในหนามของสงครามพิเศษทางเรือไล่บทไล่บี้เรียกว่ากบน้ำเค็มเว้ยโคจรโฮกบน้ำจืดในหนามของหมอมหาสารคามเรียกว่าไล่บี้จี้คู่กันมาแล้ว
เอาแล้วเว้ยประมาทไม่ได้ระหว่างลูกหนึ่งกับลูกสีลูกสีเริ่มบี้ขึ้นมาแต่ว่าเรือม่วงเรือม่วงกำลังจะกอดขอบจะกอดขอบเป็นปาตะโกก็มหาสารคามเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่เพราะตอนนี้จับคู่ดูดีเป็นปาตะโกแยกจากกันไม่ได้แล้วเว้ยแยกจากกันครั้งใดครั้งหนึ่งไม่ขาคิดตังค์ทันทีตัวละหนึ่งบาทดูที่ว่าทางด้านยุทธการมหาสารคามยุทธการมหาสารคาม
ยุทธการ ยุทธการ
ใครดี
ใครอยู่
ใครดี
โอ้ไอโ
ใครอยู่
โอ้โห
อ เออ รอผลรอผลแป๊บเดียว